อย่าให้ใจเจ็บนานจนกลายเป็นนิสัยนะลูก ลูกต้องเรียนรู้ที่จะเยียวยาตัวเองก่อนที่จะรอให้ใครเข้าใจ ลูกอาจจะเก่งพอที่จะซ่อนแผลในใจไว้ได้ แต่พ่ออยากจะบอกว่าคนที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลาไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีอะไรเจ็บนะลูก ในวันที่ลูกยังเล็ก พ่อเคยป้อนข้าว เช็ดน้ำตา และอุ้มลูกเวลาล้ม แต่ในวันนี้เนี่ยพ่อรู้ว่ามีบางอย่างที่พ่อช่วยไม่ได้ โดยเฉพาะเวลาที่ลูกกำลังเสียศูนย์จากข้างใน สุขภาพใจไม่มีแผลให้มองเห็น ไม่มีเลือดให้ซับ แต่เจ็บมากกว่านั้นเพราะไม่มีใครรู้ ลูกก็ต้องรู้จักเช็คใจตัวเองให้ได้เหมือนเวลาที่เราตรวจไข้ ต้องรู้ว่าตอนไหนเหนื่อย ตอนไหนล้า และต้องกล้ายอมรับว่าตัวเองไม่โอเคด้วยนะลูก การที่เรากล้าที่จะบอกตัวเองว่าเราต้องการความช่วยเหลือ ไม่ใช่ความอ่อนแอนะลูก มันคือความกล้าหาญนี่เอง พ่ออยากให้ลูกของพ่อเนี่ยเป็นนักเยียวยาคนแรกให้กับตัวเอง ฟังใจตัวเองให้เป็น ให้เวลากับตัวเองบ้าง อย่าตัดสินว่าทุกปัญหาในหัวต้องแก้ให้ได้ในวันนี้ และถ้ารู้สึกว่ามันหนักเกินไป อย่ากลัวที่จะหาคนรับฟังนะลูก นักจิตบำบัดไม่ใช่หมอสำหรับคนอ่อนแอ แต่คือเพื่อนร่วมทางที่เข้าใจกลไกซับซ้อนในใจเรา สุขภาพใจไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย มันคือสมบัติล้ำค่าที่ลูกต้องปกป้องให้ดีที่สุด เพราะไม่มีใครอยู่กับลูกทั้งชีวิตได้ นอกจากตัวลูกเอง และพ่อจะอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ใช่เพื่อแก้ทุกปัญหา แต่เพื่อจะบอกว่า ลูกไม่ต้องเผชิญมันคนเดียวนะ พ่อรักลูกนะ พ่อเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ